วันนี้จะมาทดลองพลุลูกโดด 3 นิ้วนะครับ ใส่ดินส่ง เหลือไว้นิดนึงนะโดดนะครับ ถังไปนะครับ ใส่สนวน ลงไป ติดเทป ไป นี่ครับ มา หาพื้นที่จุดนะครับ เราก็ จะมา ทดลองจุดกันเลยนะครับ นี่ครับ โอ้ดังลั่นเลยครับ ท่อแทบแตกเลยครับ วันนี้จะมา พาดู กระบอก นะครับ นี่ นี่ครับ นี่ครับ ท่อเป็น กระดาษ ท่อกระดาษนะครับ ถ้าเป็นท่อ PVC นี่แทบแตกนะครับเนี่ย ดีนะครับ อุดตูด ด้วยปูน ขอบคุณครับที่มารับชม